ผมบ่ได้นี่ดอก เพราะว่า
เสียหมูเสียหมู ไปถึงไหนมา
พ้นงานไปครับ
อายุหกขวบ น้องมงคลเหนื่อยเลยนะเขาเหนื่อยนะเนี่ย
คนก็เหนื่อยครับ
อืม
คนยังไม่ส่างเลย
อ๋อต้องรอคนสั่งๆก่อน
ไม่คนเมาค่ะ
อ๋อ
เมื่อวานดื่มหนัก
อ๋อ
ท้องอืด
นี่คุณหมู คุณมงคลเหนื่อยเขานี่อย่างนี้เขาเหนื่อยใช่ไหม ไม่รู้ใจเย็นโอเคเขากินน้ำได้ไหม
ได้
เดี๋ยวผมเอาน้ำให้เขาได้ป่ะ
ไม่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 เป็นไรครับ
อ๋อ
มันยังไม่กิน
อืม เชียว อันนี้เป็นเพื่อนกันใช่ไหม
ครับ บางวันผมก็ไว้ที่บ้านญาติที่หน้าเลี้ยง
ไม่เอากลับ
ครับ แล้วก็เขาจะไปเฝ้า
อ๋อ
เมื่อก่อนเลี้ยงอยู่สมุย เป็นหมาตำรวจเยอรมัน
อ๋อนี่นะ นี่เขาเป็นม้าตำรวจเหรอ
ไม่ไม่ไอหมาครับ หมาที่ผมเลี้ยง
อ๋อ
เฝ้าม้าตลอดเวลา
อันนี้น่าจะพันธุ์ไทยนะไม่ใช่บางแก้วนะ
ครับผม
ขอนไม้โอ้ ผมเอาน้ำมาให้เขาได้ไหม
ได้ครับ แต่ไม่ไม่แน่ใจว่ามันจะกินไหมนะ
อ๋อ
เฮ้ย
โอ้โห น่ารักมากครับ
เฮ้ย
อืม เขาหยอกเหรอ อุ้ยกัดด้วย
รู้จักกัน
บรรยากาศอันนี้เขาอ่าเขาเรียกอะไรครับ
อันนี้เป็นหาดคอเขาครับ
หาด
หาดคอเขา
คอ
ครับ คอเขา
คอเขา ทำไมถึงเรียกหาดคอเขาครับ
มันถ้าเป็นภาษาใต้ มันจะอยู่ใกล้เขา ใกล้เขาแล้วก็มันเหมือนกับอยู่ข้างคอคอเขาอะครับ
อ๋อ
ไอไอ ข้างโขดหินพวกเนี้ยเขาจะเรียกคอ
อ๋อ
ครับ
อืม เหนื่อยมากเลยมงคล
มันยังน้อย
นี่ครับหาดคอเขาจะเป็นลักษณะที่นี้ อยู่ที่อำเภอ ขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อวานเราไป อำเภอท่าศาลา บรรยากาศก็มีแก๊งฮาร์เลย์นะครับเนี่ย มาชิปปิ้งกัน ครับ นี่ มีสาวๆมาเดินออกกำลังกายครับนี่ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ เนี่ย นี่ครับ สุดยอดมากนี่ครับสาวๆ นี่ชินโจก็ไปเล่นน้ำอยู่ บรรยากาศประมาณนี้ครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่หมูมากครับพี่หมู ครับ กับ น้องมงคล อายุหกขวบนะครับ แข็งแรงมากเป็นม้าพันธุ์ผสม พี่ก็ซื้อมาราคาห้าหมื่นห้า นี่ครับ นี่ผมก็ได้ขี่ไปแล้วรอบหนึ่ง น่ารักมากเหนื่อยวิ่งออกกำลังกายแล้วเหนื่อย นี่ พี่ปล่อยเขาจะไปไหมพี่ อ๋อเขาติดพี่ใช่ไหม โอเค ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ ชินโจอยู่นู่นครับ นี่ครับเล่นน้ำอยู่กับสาวๆนะชินโจ กับพี่เอสครับ อันนี้ อันนี้เป็นโรง ท่า ดูดทรายหรือดูดอะไรไม่แน่ใจครับ นี่นี่คือเครื่องจักรทำอะไรครับ ท่าเรือแร่เอาแร่มาขึ้น อ๋อเวลาจะส่งแร่ออกไปต่างประเทศครับมาส่งที่นี่ท่าแร่ครับ ท่านผู้ชมหาดคอเขา อ๋อ อ๋อเรือยาลากรถพ่วงรถ ส่งไปต่างประเทศครับ ขอบคุณครับ นี่บรรยากาศครับหาด หาด คอเขา อำเภอขนมจังหวัด นครศรีธรรมราชนี่บรรยากาศครับเนี่ยไปแล้วมงคลไปกินหญ้าแล้ว พี่หมู มงคลกินหญ้าแล้ว นี่โอ้น่ารักมากครับ ไม่ไปด้วยเจ้าของนั่งอยู่นี่พี่หมูนั่งอยู่นี่ เก่งฮาเล่อยู่นู่นครับบรรยากาศนั่งชิวๆนครศรีธรรมราชครับเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ